สวัสดีครับอยู่กับผมแซมวิ่งครับวันนี้อยู่กับนำชัยบริการครับหนุ่ยดีเซล ได้กี่วิพี่
11 กว่า
11 กว่าๆโอ้โห อันนี้เป็นไรอ่ะ
ท่ออินเตอร์หลุด
อ๋อท่อหลุด <laughs> วิ่งจนอินเตอร์หลุดเลยเหรอ โอ้11 กว่าๆเลยอ่ะทุกคน ตอนนี้ท่ออินเตอร์หลุดอยู่ครับ อันนี้เขารอก่อนนะเขารอก่อนนะ รอกันเนี่ย สุดจัดเลยครับผม เดี๋ยวใส่ท่ออินเตอร์ก่อน เขาวิ่งกันโหดจริงนะทุกคนอันนี้ รถในตำนานครับ เดี๋ยวมาดูว่าจะวิ่งขนาดไหนนะ
ที่เหลือเก็บรถไว้เลยนะครับเหลือคู่นี้คู่เดียวในรุ่นนี้นะครับชิงที่หนึ่งนะครับ
เจ้าสนามนะครับผม เดี๋ยวใส่ท่ออินเตอร์ก่อน
ระหว่างนำชัยบริการครับเจอกับช่างต้อมนะจ๊ะ2 นาทีสุดท้ายครับนำชัยบริการครับ
โอ้มีเวลาด้วยอ่ะ
ไฟสั่นไม่จังเลยมือ
อันนี้เขามีเวลาเร่งด้วยเหรอพี่
เขามีเวลาให้5 นาที
อ๋อให้เช็ค5 นาที เอาแล้วถ้าไม่ทันอ่ะทำไงอ่ะ
ก็ได้ที่สอง
อ๋อถ้าไม่ทันในที่สอง
ระวังนะครับอย่าปล่อยลูกหลานของท่านเดินผ่านแบบคนเดียวนะครับ
อันนี้เขาวิ่งกันกี่รอบพี่
ที่ครบไปแล้วนี่รอบ
พอรถมันสูงครับจะมองไม่เห็นนะ
อันนี้รอบชิงแล้วเหรอ ชิงที่ได้ อันนี้ชิงที่หนึ่งแล้วเหรอ โอ้ ไปพี่เอาให้ได้ที่หนึ่งนะเดี๋ยวรอเชียร์อยู่ โอ้เรียบร้อยครับ ชิงที่หนึ่งนะครับผม
ทางต้อมตั้งลำรอเลยครับ track A นำชัยไป track B track เดิมเลยครับ
ไป รู้เรื่องเลยนะครับผม เอาเสียวดีครับโอ้ไปใส่มาใส่โอ้ยเฉย เดี๋ยวพามาดูครับ
ถอยหลังตั้งลำรอพร้อมกันครับคู่นี้ครับเกียร์หนึ่งแท็กซี่ครับจะเป็นของใครครับ
เดี๋ยว มาดูเลยนะครับผมชิงที่หนึ่งนะครับ
ระหว่างนำชัย
นำชัยบริการนะ
วัยรุ่นเรียบด่วนครับเจอกับช่างต้อมนะจ๊ะลุยดีเซลนะค่ายเดียวกันนะ
เดี๋ยวขอเบิร์นก่อน หนุ่ยดีเซลครับ เอา burn ก่อน
พร้อมแล้วมาครับ โอ้โห
อู
แล้ว track A นั้น qualify ไว้ด้วยเวลา 10.765 เป็นไง
้ เดี๋ยวรู้เรื่องเลยครับรู้เรื่องเลย
ไปได้ไหมนำชัย
ได้เปล่า ชิงที่หนึ่งนะครับผม
ได้ไหม
อ่ะ
ช่างต้อมรอแป๊บนึงช่างต้อม มันถอยไม่ได้แล้วนะพี่ จะเปิดเช็คอะไรได้อยู่แต่มันถอยไม่ได้แล้วต้องเข้าแล้ว เป็นไงหลุดเหรอ กัปตันเจมถอยไม่ได้นะ
ข้ออินเตอร์หลุดนะครับ
ก็ต้องเดินได้อย่างเดียวลูกพี่ ไม่ได้นะโอเคเรียบร้อยขอบคุณมากครับตบมือให้กับเรียบด่วนนำชัยบริการไม่ไหวไม่สู้ขอบคุณมาก
ยอมเลย โอ้
นะฮะรับที่ 2 ไปอ่ะ
เดี๋ยวพามาดูกัน ทำไมถึง
สำหรับ
ยอมครับผม
กล้องนะจ๊ะดูเวลาได้นะครับ
เดี๋ยวพามาดู
ไม่วิ่งเหมือนกันโอเคครับ
ข้ออินเตอร์หลุดครับ
แข่งเสร็จแล้วเก็บรถได้เลยครับลูกพี่นะเดี๋ยวรอรุ่นต่อไป นะครับ นี่เป็นไงเท่เลยไม่ต้องวิ่งก็ชนะนี่เปิดกระจกแอคเลยเป็นไง นี่ มันเป็นอะไรอ่ะแกแก้แล้วหลุดอีกเหรอ อ๋อ ไม่เป็นไรค่ายเดียวกันเดี๋ยวแบ่งกันเอง <laughs> พี่เชยังไม่ตาย ดวงไม่ดีตั้งแต่เกียร์แตกเมื่อวานแล้ว <laughs>
ไป ยังไม่ได้แข่งเลยครับ พอหลุดก่อนครับเพราะมันหมดเวลานะทุกคน เลย ไม่เอาดีกว่า วิ่งไปก็ไม่ได้ครับ รถแรงเกินนะ ไปทุกคนเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ
วิ่งจากระดับเลยครับ